สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะพี่น้อง เกี่ยวข้าวฟ้อนพี่น้องเกี่ยวข้าวฟ้อน เนี่ย ก็หว่านข้าวผิดพี่น้อง นี่ ห่างจากทางก็ ลุยลงมาเลยนะคะ ก็เกี่ยวข้าวเขียวเหยียบข้าวเขียวมาเลย อันที่ว่าขีดก่อนนะคะ พี่น้องนี่ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวอ่อน ปกติก็ ก็รอเจ้าข้าวอันข้างบนก็ได้นะพี่น้องนี่เพราะมันยังแก่บ่ค่ะพี่น้องนี่จ้างมาเล่มหกคนครึ่งมือสองร้อยพี่น้องเบิ่งเอา นี่ แล้วก็ รอไม่ไหวนะคะ ข้าวมันก็เยอะเราก็ต้องได้แบกขึ้นไปอีก เกือบเกือบร้อยเมตรน่าจะถึงนะคะ นี่ ก็เลยรอไม่ไหวข้าวก็จะออกงอก ก็เลยตัดสินใจเอาข้าว เอา รถเกี่ยว พาข้าวเขียวมาเลยพี่น้อง น้ำมา ถ้าใช้คนขนก็จะไม่ไหวนะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายก็จะบานปลาย นี่ อ่ะที่จริงก็รอกันได้นะคะ พี่น้องเนี่ย รอกันได้ รอให้เกี่ยวพร้อมข้างบนได้นะคะ รอเกี่ยวพร้อมข้างบนได้นี่ค่ะเพื่อนมันก็ยัง สุกไม่ อันนั้นเลยนี่ ข้างบนก็ เริ่มจะได้เกี่ยวอีกสักอาทิตย์น่าจะได้เกี่ยวนะคะ ตามจริงก็รอกันได้แต่เจ้าของนาน่าจะใจร้อนนะคะนี่ นี่ จ้างมาหกคนพี่น้องหกคน ครึ่งวันสองร้อย เนี่ย แต่ยังได้จ้างรถเกี่ยวอีก ถ้าจะจ้างคนขนก็น่าจะไม่ไหวทั้งมัดทั้งขนทั้งอะไร ก็น่าจะไม่ไหวนะคะ ก็เลย ตัดสินใจเอารถเกี่ยวมาลุยเลยนะคะ เจ้าของนาก็เลยตัดสินใจแบบนี้นี่ จ้างมาหกคนไม่เสร็จนะคะ ก็น่าจะประมาณ ไร่กว่าๆนะคะ นี่ไม่เสร็จ ถ้าจ้างรถเกี่ยวมาแต่ที่แรกก็น่าจะหกเจ็ดร้อยก็น่าจะจบนะคะ วันนั้นก็มาเกี่ยวของเขานะคะ แต่เขาไม่ให้เกี่ยวเขาบอกว่า จะให้คน จะให้คนอันเกี่ยวเอา เกี่ยวมือเอา แต่เกี่ยวไปแล้ว ปรากฏว่าจ้างหกคน ก็พันสองแล้วพี่น้องพันสองไม่เสร็จ นะคะ ก็เลยจบที่รถนะคะ ทีนี้ จ้างหกคนแค่เกี่ยวนะคะพันน่าจะประมาณไร่เศษๆก็ไม่ได้นะคะพี่น้อง ไม่ได้นี่ ไม่ได้ นี่ ก็เลย จบที่รถนะคะ เพราะว่า ถ้าจะจ้างคน มามัดมาขนอีกก็ น่าจะไม่ใช่แล้วแค่พันสอง พันสองก็จะได้หมดเป็นสองพันสามพันอีก คือข้าวก็ไม่รู้จะขายได้เท่าไหร่นะคะพี่น้องเอาไปกินก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม นี่นะคะ บางคนก็เสียดายแค่ นิดหน่อยแค่ทางลงเกี่ยวแค่ปากรถเกี่ยวลงมา ก็ไม่ไกลนะคะ ก็ไม่ถึงงานก็เสียดาย เสียดายอันที่จริงมันก็รอกันได้นะคะทางข้าวข้างบนกับข้างล่าง มันก็รอกันได้เพราะว่ามัน เขียวไม่ได้เยอะนะคะ นี่ แต่เจ้าของนาใจร้อนนะคะ เคสนี้ ก็เลยจบที่รถเหมือนเดิม เพราะว่าเอาคนก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าแถวบ้านจ้างครึ่งวันสองร้อย นี่ ยังไงก็จบที่รถเหมือนเดิม รถ จาก ก็จบที่รถก็เอารถมาเกี่ยวเลยนะคะ เพราะว่าวันนั้นจ้างมาหกคนไม่เสร็จ